กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพี่วันนี้กลับมาพบกับทางช่องเรานะครับพี่ใจรักพระเครื่องนะครับสำหรับพี่ๆที่ยังไม่เคยเช่าพระนะครับพี่ ติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับ หรือว่าแอดไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะครับที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลานะครับเดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งนะครับพี่ รายการที่หนึ่งนะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังร้อยปีนะครับพี่อ่าอยู่ในตลับพุกสวยๆแบบนี้นะครับ อ่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังร้อยปีนะครับพี่เนื้อหาเก่านะครับพี่เนี่ยพี่ดูมวลสารนะครับอ่าพระมีมวลสารนะครับเนื้อเนื้อแตกแห้งๆนะครับพี่เนื้อลานๆแห้งๆนะครับ องค์นี้ถือว่าสภาพสวย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ไม่ได้สวยสมบูรณ์แบบ ขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่พระได้สวยเดิมๆนะครับพี่พระได้สวยเดิมๆนะครับดูก้อนมวลสารต่างๆนะครับพี่สวยงามสมบูรณ์นะครับพี่ องค์นี้สวยงามชัดเจนสมบูรณ์นะครับ อ่าพระสมเด็จวัดระฆังร้อยปีองค์นี้นะครับปีสองห้าหนึ่งห้านะครับพี่อ่าองค์นี้เอาไป หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับพี่เอาไป หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ต่อมารายการที่สองนะครับพี่เป็น พระสมเด็จพระเจ้าห้าพระองค์นะครับเนื้อดินนะครับพี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับพี่อ่าเป็นพระสมเด็จพระเจ้าห้าพระองค์นะครับพี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพระเก่าลงกุนะครับพี่แบบนี้พี่อ่าเป็นเขาเรียกว่าพระเจ้าห้าพระองค์นะพี่นะ นะพี่ดูเลย โอ้โหเนื้อแห้งๆเก่าๆนะครับพระแท้เลยนะครับพี่แบบนี้พระแท้ดูง่ายนะพี่นะอ่าเป็นของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับไป search ดูได้ใน Google นะครับพี่ขึ้นอยู่แล้วนะครับอ่าว่าสมเด็จพระเจ้าห้าพระองค์หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะ อ่าพี่ดูนะครับความความเก่าพระเนื้อหาแห้งๆนะครับพี่สวยเดิมๆสวยบ้านๆนะครับ องค์นี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับพี่องค์นี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับอ่าไม่ได้มีแบบว่าเดินตามสนามแล้วจะเจอนะครับพี่พระแบบเนี้ย ต่อมารายการที่สามนะครับรายการที่สามนะเป็นเหรียญเอ่อหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะครับพี่เหรียญรุ่นรวยรวยรวยนะครับเนื้อทองแดงนะครับพี่ <coughs> ขออภัยครับอ่าเนี่ยพี่ดูนะครับเหรียญสวยนะครับพี่เหรียญสวยเดิมๆนะครับเหรียญคมนะครับพี่สมบูรณ์เลยพี่เหรียญสวยคมสมบูรณ์นะครับพี่ดูนะครับร่องรอยความเป็นธรรมชาตินะครับพี่อ่ะดูเส้นสายลายยันนะครับพี่ดูเส้นสายลายยันนะครับความเก่านะครับพี่ความสมบูรณ์ของเนื้อเหรียญนะครับเหรียญสวยเก่าเดิมๆนะครับพี่เหรียญสวยเก่าเดิมๆนะพี่สวยๆเลยนะพี่นะสวยๆเลยพี่แล้วดูโค้ดนะครับอ่ะอันนี้มันเป็นเลี่ยมแบบว่าเลี่ยมวินเทจนะครับแบบเนี้ยเลี่ยมหนาๆมาแบบนี้พี่อ่าเวลาส่องลงไปมันจะทำให้แบบ ภาพเหมือนเหมือนแบบว่าเป็นนูนๆอะไรอย่างเงี้ยนะพี่นะ เนี่ยสวยเดิมนะครับ องค์นี้ถือว่าสวยเดิมนะครับพี่อ่ะองค์นี้แบ่งปันกันเลยไปนะครับพี่แบ่งปันเอาไป แปดร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับเอาแปดร้อยบาท ต่อมานะครับรายการที่สามนะครับพี่เป็นหนุมานหลวงพ่อสุดวัดสารกุลนะครับพี่อันนี้เป็นงาแกะเก่านะครับพี่อ่าหนุมานงาแกะหลวงพ่อสุดวัดสารกุลนะครับพี่งาแกะเก่าสวยๆแล้วครับพี่ตัวนี้สวยๆเลยนะครับอ่าแกะเป็นหน้าโขนนะครับพี่หน้าโขนนะครับ <coughs> แล้วดูนะครับพี่อ่าเป็นงานแกะเก่าด้วยมีดนะครับพี่เป็นศิลปะแกะเก่าด้วยมีดนะครับพี่อ่าสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับพี่ตัวเนี้ยตัวนี้สวยเก่านะครับพี่ตัวนี้สวยเก่าสวยเดิมนะครับตัวนี้เอาไป สองพันห้าร้อย บาทนะครับพี่อ่าเอาไป สองพันห้าร้อย บาทมีขนาดประมาณ อ่ะใหญ่กว่าเหรียญสิบนะครับพี่ใหญ่กว่าเหรียญสิบนะครับอ่าเปรียบเทียบให้ดูชัดเจนแล้วนะพี่นะเอาไป สองพันห้าร้อย บาท ต่อมานะพี่นะเป็นงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับจังหวัดสุพรรณนะครับพี่อ่าอันนี้เป็นงบน้ำอ้อยนะครับหลวงพ่อเนียมนะพี่นะอ่าจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเกจิยุคเก่านะครับพี่สมัยโบราณโบราณเลยนะครับอ่าเป็นสุดยอดคณาจารย์แห่งเมืองสุพรรณนะครับพี่อ่าสำหรับหลวงพ่อเนียมนะครับวัดน้อยนะพี่นะ อันนี้ก็พี่ดูนะครับความเก่านะครับคราบเอ่อไข่ตะกั่วนะพี่ขึ้นเลยนะครับพี่เพราะว่าเก่านะครับพี่องค์นี้เก่ามากนะครับไข่ตะกั่วขึ้นแล้วเลี่ยมวินเทจแบบ สวยๆแล้วนะครับพี่ สวยๆนะครับงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมเอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะพี่นะเอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะพี่ ต่อมานะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะครับหลวงพ่อกวยนะครับพี่วัดโคสิตารามนะครับอ่าอันนี้เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะพี่นะพระเนื้อผงผสมดินนะครับพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยเก่าๆสวยๆแบบนี้นะครับพี่ดูนะครับเส้นสายลายยันของเส้นซุ้มนะครับพี่สวยนะครับพี่สวยนะครับสมบูรณ์เลยพี่สมบูรณ์นะครับแล้วพี่ดูนะครับด้านหลังนะครับ สวยเดิมแบบนี้นะครับพี่สวยเดิมๆแบบนี้นะครับอ่ะองค์นี้เอามาแบ่งปันนะครับพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะครับอ่าแบบนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะสวยเดิมๆนะครับเอาไปแปดร้อยสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ ต่อมานะครับพี่เป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะครับพี่อ่าเป็นน่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนี่ยเขียนว่าวัดหนองปลาหมอนะครับพี่จังหวัดสระบุรีนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับพี่อ่าแบบนี้ดูนะครับพี่อ่าสวยเดิมนะครับสวยเดิมๆเลยพี่ใต้ฐานมีอุดผงนะครับใต้ฐานมีอุดผงนะพี่นะอ่าแบบนี้เก่าสวยนะครับพี่เก่าสวยแล้วก็ ไม่ได้มีหลายองค์นะครับแบบนี้มีองค์เดียวนะครับพี่แบบนี้มีองค์เดียวนะครับอ่าเนี่ยพระสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะดูความสมบูรณ์นะครับเส้นสายริ้วจีวรต่างๆนะพี่องค์นี้นะครับ องค์นี้เอาไป แปดร้อยบาทนะพี่นะเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่อ่าเก่าสวยนะครับ <coughs> ต่อมานะครับเป็นพระเอ่อพิมพ์เสียนโร้นนะครับเอ่อพิมพ์สะดุ้งกลับนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับพี่อ่าอันนี้เป็นพระเนื้อดินนะครับพิมพ์สะดุ้งกลับนะครับพี่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับอ่าพี่ดูนะครับพี่พระเนื้อดินเก่าๆนะครับพระเนื้อดินเก่าๆเนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะพี่นะอ่าพระสวยสมบูรณ์นะครับพระอยู่ในฟอร์มสวยสมบูรณ์นะครับพี่พลิกมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยพี่ดูง่ายๆเลยนะครับพี่ดูง่ายๆเลยเป็นรอยลายนิ้วมือกดลงไปนะครับในแม่พิมพ์อ่าสำหรับพระพิมพ์ สะดุ้งกลับนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับองค์นี้เอาไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับพี่เอาไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ <coughs> ต่อมานะเป็นพระหลวงปู่เผือกนะพี่นะพิมพ์ขุดสะใหญ่นะครับพี่พิมพ์ขุดสะใหญ่นะครับองค์นี้ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับพี่องค์นี้ถือว่าเป็นพระที่สวยสมบูรณ์นะครับอ่าพี่ดูนะครับพี่อ่าเนี่ยพระสวยๆแบบนี้เลยนะครับคราบไข่คราบแป้งนะพี่ยังมีอยู่นะครับเนื้อเดียวกับสมเด็จเลยนะพี่นะ แบบนี้คือเป็นพระที่เนื้อเดียวกับสมเด็จเลยนะพี่ดูดิเก่าแห้งสวยนะครับ พระเก่าสวยๆเลยพี่สวยเดิมๆนะครับพี่พี่ดูเลย เนี่ยพี่ดูนะครับมวลสารต่างๆนะพี่นะอ่าเป็นพิมพ์รัศมีเอ้ยขออภัยครับเป็นพิมพ์ขุดสะใหญ่นะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับพี่องค์นี้เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะพี่เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะพี่ ต่อมานะเป็น พระปิรันนะครับเอ้ย <coughs> ไม่ใช่พี่ <coughs> ขออภัยเป็นพระหลวงพ่อเพชรนะครับวัดท่าหลวงนะพี่เป็นรูปหล่อเอ่อหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับสองสี่กว่าๆนะครับพี่เนื้อตะกั่วนะพี่เนื้อตะกั่วเก่านะครับพี่เนื้อตะกั่วเก่า แบบนี้เลยนะพี่นะแบบนี้เลยอ่ะเป็น เนี่ยเขาเรียกอืม รูปหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับวัดท่าหลวงนะพี่นะอ่าเป็นเนื้อตะกั่วนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับพี่จังหวัดพิจิตรนะครับพระสวยเก่านะครับพี่พระสวยเก่าเดิมๆเลยนะพี่นะพระสวยเก่าเดิมๆนะครับพี่อ่าดูนะครับความเก่า เนี่ยพี่ดูดิ ความเก่าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับเก่าปึกนะครับพี่สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะพี่องค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเอาไปเจ็ดร้อยพอพี่อ่าแบ่งปันนะครับ อ่ะรายการต่อมานะครับรายการต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะครับพี่อ่าเป็นพระปั๊มเนื้อทองแดงนะครับพี่เป็นพระปั๊มเนื้อทองแดงนะพี่นะอ่าพี่ดูนะครับตัวหนังสือคมๆแบบนี้เลยนะพี่ตัวหนังสือคมๆร้อยตัดแบบนี้เลยนะครับพี่องค์นี้สวยนะครับองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่สวยนะครับพี่อ่าน่าใช้นะครับเอาไว้ใช้ขึ้นคอได้เลยนะครับ พระแท้นะครับพระแท้ดูง่ายนะครับพี่องค์เนี้ย <coughs> องค์นี้เอาไป เก้าร้อยบาทนะพี่เอาไปเก้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อมานะครับรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะปีสองพันห้าร้อยนะครับพี่อ้าวอุดกิ่งนะครับเขย่าแล้วมีกิ่งดังนะครับพี่ลื่นๆเลยพี่กิ่งดังลื่นๆนะครับองค์นี้เป็นพระที่สภาพใช้นะครับพระสภาพใช้แต่ได้ความเก่าดูง่ายนะครับพี่อ่าสองห้าหนึ่ง สองห้าศูนย์ศูนย์นะครับพี่พระพุทธโสธรปีสองพันห้าร้อยนะครับพระสวยเก่าเดิมๆนะครับพี่ พระสวยเก่าเดิมๆนะครับสวยๆเลยพี่ สวยๆเลยนะพี่นะองค์เนี้ย เดิมๆเลยอุดกิ่งสวยๆนะพี่เนื้อทองเหลืองนะพี่องค์นี้เอาไป เก้าร้อยบาทเหมือนกันนะพี่นะเอาไปเก้าร้อยบาท อ่าต่อมาในองค์นี้เลยพี่องค์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์นิยม บี นะครับพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับพี่พิมพ์นิยมนะครับพี่เป็นพิมพ์นิยม บี นะครับพี่อ่าดูเนื้อหาก่อนพี่ดูเบอร์ตะไบรอยตะไบนะพี่แล้วพี่ดูรอยตามดนะครับรอยเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับพี่รอยดินขี้วัวเนี่ยคาบเบ้านะพี่ ดูง่ายนะครับองค์นี้พี่ผมว่าเก่าถึงยุคนะครับพี่เนื้อแบบเนี้ยเป็นร้อยปีอยู่แล้วนะพี่นะอ่าเนี่ยเป็นร้อยปีอยู่แล้วนะครับเนื้อจัดจัดแบบนี้พี่เนื้อจัดจัดแบบนี้นะครับพระสวยสมบูรณ์เก่าๆนะครับพี่พระสวยเก่าๆเดิมๆนะพี่นะอ่าองค์นี้เอาไป หนึ่งพัน หกร้อย บาทนะครับเอาไป หนึ่งพันหกร้อย บาทนะพี่นะพระเก่าสวยนะครับพระเก่าสวยมากนะครับพี่ อ่ะต่อมานะเป็นพระปิดตานะครับพี่เป็นพระปิดตานะครับอันนี้เนื้อผงกุ๊กลักนะครับแล้วก็มีการลงรักปิดทองมาอีกทีนะครับพี่ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนหรือเปล่า อ่ะไม่แน่ใจว่าเป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนหรือเปล่านะพี่นะและดูนะครับพี่รักเก่าๆทองเก่าๆแบบนี้พี่อ่ะ ดูนะคราบรักเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะองค์นี้คราบรักเดิมๆเลยพี่อ่ะองค์นี้นะครับ องค์นี้ผมเอาแปดร้อยบาทนะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะพร้อมตลับพุกไว้ใช้ด้วยหนึ่งใบ เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่ รายการต่อมานะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่อ่าสมุทรสงครามสองห้าสี่ห้านะครับอันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะพี่นะเคยรีวิวไปแล้วนะพี่เหรียญสวยเก่านะครับเหรียญสวยเก่าสมบูรณ์นะครับพี่คมชัดลึกนะครับดูโค้ดตัวตอกนะครับพี่โค้ดเป็นตัวตอกนะครับตอกโค้ดลงไปแบบนั้นเลยนะครับพี่แล้วดูนะครับ ความคมชัดนะครับพี่ความคมชัดของเหรียญนะครับเหรียญตึงมากนะครับพี่ดูรอยตัดด้านข้างนะครับแล้วมาดูพื้นเหรียญด้านหลังนะครับตัวหนังสือนะพี่เส้นสายลายยันนะพี่คมชัดทุกอย่างนะครับพี่อ่ะองค์นี้นะพี่นะองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่เอาไปแปดร้อย ต่อมานะเป็นพระยอดธงนะครับพี่เป็นพระยอดธงเนื้อทองผสมนะครับพี่หล่อโบราณนะครับอันนี้พี่ๆต้องไปหากรุหาที่หาทางกันเอาเองนะครับพี่น้องไม่ทราบว่าที่ไหนนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นอยุธยาหรือเปล่าอ่ะไม่แน่ใจว่าเป็นอยุธยาหรือเปล่าอันนี้ต้องรบกวนให้พี่ๆไปหาที่หาทางกันเอาเองนะครับไปรุ้นนะครับพี่แต่เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับพี่เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะพระยอดธงนะพี่ กุไหนไปดูเอาเองนะครับต่อมานะเป็นพระท่ามะปางนะครับเนื้อดินนะครับพี่เนื้อดินเก่าๆนะครับพระแท้ดูง่ายๆนะครับพี่แล้วดูนะพวกแร่มะขามพวกเนี่ยคาบไขคาบกุนะครับพี่ตามซอกลึกๆเนี่ยพี่นะดูนะครับ พระท่ามะปางองค์นี้นะพี่นะไม่รู้กรุไหนนะครับไม่รู้ที่นะครับพี่แต่เป็นพระแท้แน่นอนนะครับดูแล้วเป็นพระแท้แน่นอนครับเนื้อแก่งๆเก่าๆแห้งๆแบบนี้พี่อ่ะองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพระท่ามะปางสวยๆเก่าๆนะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาท รายการต่อมานะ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 พี่จ๋า อ่ะเป็นเหรียญหล่อนะครับรูปหัวใจนะครับพี่อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเป็น <coughs> เอ่อที่ไหนนะครับพี่แต่พี่ดูความเก่าก่อนพี่อ่าไม่รู้ว่าเป็นเหรียญหล่อที่ไหนนะครับเป็นเหรียญหล่อเนื้อเก่าๆนะครับไขปึ๊กๆแบบเนี้ย ไม่รู้ที่นะครับพี่แบบนี้ไม่รู้ที่นะครับแต่พระเก่าสวยสมบูรณ์นะครับ พระเก่าสวยสมบูรณ์นะครับเก็บเดิมๆบ้านๆเลยพี่แล้วมีการเจาะหูในตัวแบบนี้ด้วยนะพี่นะเจาะหูในตัวแล้วพี่ดูความเก่าดิปึกเลยนะพี่อันนี้เอาไว้ใช้พุทธคุณได้เอาไว้ศึกษาดูเนื้อได้นะพี่นะพระเก่าเป็นร้อยปีนะครับพี่แบบเนี้ย พระเก่าเป็นร้อยปีนะครับพี่สำหรับเหรียญหล่อรูปหัวใจองค์นี้นะครับพี่อ่าสำหรับเหรียญหล่อรูปหัวใจองค์นี้เอาไป เก้าร้อยนะพี่นะเอาไปเก้าร้อยนะครับขอขอค่าความเก่าหน่อยพี่ ขอค่าความเก่าหน่อยนะครับ ต่อมานะครับพี่เป็นพระชัยวัฒน์นะครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยอีกหนึ่งองค์นะครับพี่อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับพี่พระเก่านะครับเนื้อสวยนะครับพี่เนื้อสวยนะครับได้มาบ้านๆนะครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยในเกจิยุคเก่านะครับอ่าเป็นอ่าเกจิดังนะครับแห่งเมืองสุพรรณบุรีนะครับพี่อ่าเป็นเกจิยุคเก่ากับสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับพี่องค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทพอพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทพอพี่พระชายหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเอาไปเจ็ดร้อย อ่ะต่อมานะครับจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเนี่ยพี่ดูนะครับร่องรอยคราบเบ้านะครับพี่อ่าดูใบหน้าใบตานะครับติดยันหน้านะครับพี่องค์นี้ติดยันหน้านะครับและดูนะครับเป็นปากหูปิงแบบนี้พี่พระเก่าสวยนะครับพระเก่าสวยนะพี่ของดีราคาย่อมเยานะครับของดีราคาย่อมเยานะครับพี่เนี่ยพิมพ์ทรงถูกต้องนะครับปากหูปิงนะครับพี่ห่วงเป็นหูปิงนะแบบนี้พี่ เอาไปพันเดียวพอพี่เอาไปหนึ่งพันบาทนะครับ อ่ะต่อมานะเป็นพิมพ์รัศมีนะครับเนื้อตะกั่ว อ่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเนื้อตะกั่วนะครับพี่องค์นี้เดี๋ยวมาดูเลยนะครับพี่ความเก่า อ่าพี่ดูนะครับความเก่านะพี่ เก่านะครับพี่เนี่ยพี่ดูตะกั่วเนี่ยตะกั่วเก่านะครับแบบนี้เลยตะกั่วเก่าจะเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะอ่าดูนะครับพี่ ด้านหลังต้องมีจานนะครับด้านหลังต้องมีจานนะพี่นะแบบนี้เลยนะครับองค์นี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับพี่อ่าสำหรับพิมพ์รัศมีหลวงปู่สุขเอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ พระเก่าสวยนะครับต่อมานะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับพี่เป็นเหรียญหล่อเนื้อตะกั่วพระปิดตานะครับหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าอีกหนึ่งองค์นะครับพี่แล้วพี่ดูความเก่านะครับเนี่ยความเก่านะครับของเหรียญหล่อเนี่ยเนื้อตะกั่วหลวงปู่สุขนะครับพี่หลวงปู่สุขเนี่ยจัดสร้างพระไว้เยอะมากนะครับหลากหลายพิมพ์นะครับหลากหลายเนื้อนะครับอ่าแล้วพี่ดูนะครับ เนื้อหาเก่านะครับพี่แล้วพี่ดูเนี่ยเป็นห่วงเชื่อมมาแบบนี้พี่เขาเชื่อมมาโบราณเลยนะครับพี่เชื่อมมาโบราณนะครับองค์นี้ก็เอาไป หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ เอาไป หนึ่งพัน บาทนะพี่พระเก่าสวยๆนะพี่ อ่ะต่อมานะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับสองห้าหนึ่งสองนะครับพี่สองห้าหนึ่งสองนะครับเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับเหรียญเก่านะครับเนื้อทองแดงนะพี่เหรียญเก่าเนื้อทองแดงนะพี่สวยๆนะพี่อ่าสวยๆนะครับ เนี่ยเหรียญเดิมๆเลยพี่เหรียญเดิมๆสองห้าหนึ่งสองนะครับพี่สองห้าหนึ่งสองนะครับเหรียญเดิมสวยนะครับพี่เหรียญเดิมๆสวยๆนะพี่นะดูดิ ร่องรอยความเป็นธรรมชาติต่างๆนะครับสวยเดิมสมบูรณ์นะครับพี่อ่าเหรียญสวยเดิมสมบูรณ์นะครับเหรียญนี้เอาไปเก้าร้อยบาทพอพี่อ่ะเหรียญบาทน้ำมนต์ครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเอาไปเก้าร้อยบาท ต่อมานะครับเป็นรูปถ่ายนะครับหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะรูปถ่ายภาพขาวดำนะครับเป็นกระดาษหนังไก่นะพี่นะเป็นกระดาษหนังไก่เนี่ยเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับอ่าสวยสมบูรณ์นะครับบานนี้สวยสมบูรณ์นะพี่นะอยู่ในเลี่ยมวินเทจแบบนี้เลยอยู่ในเลี่ยมวินเทจแบบนี้เลยนะครับมีร่องรอยการใช้มาแล้วนะครับพี่มีร่องรอยการใช้มาแล้วนะครับพี่เนี่ยองค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่ ต่อมานะเป็นพระกิ่งชัยลี <coughs> พระโอ้โหพระชัยวัดเอ้ย อันนี้เป็นพระกิ่งไพรีพินาศเออผมจะเรียกยังไงดีอ่ะ อ่าเนี่ยพี่ดูนะครับแต่มีโค้ดนะครับใต้ฐานนะพี่ผมไม่รู้ว่าออกที่ไหนเหมือนกันนะครับแต่เป็นพระแท้นะครับพี่หนึ่งสี่หนึ่งสองนะพี่เป็นพระแท้นะครับหล่อโบราณนะครับพี่เป็นพระแท้นะครับพี่อ่าพระกิ่งไพรีพินาศนะครับ อ่าวัดบวรนะครับพี่ปกติออกวัดบวรแต่องค์นี้ผมไม่รู้ว่าออกที่ไหนนะพี่นะอ่าพี่ๆลองไปหาที่หาทางกันเองนะครับมีโค้ดใต้ฐานนะพี่อ่ะองค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะพี่เอาไว้ใช้พุทธคุณพระแท้กันเอาไปห้าร้อยบาทนะพระไพรีพินาศ ใช้ได้เลยนะครับมีพุทธคุณแน่นอน ต่อมานะเป็นพิมพ์รัศมีนะครับพี่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับพี่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับอ่าพี่ดูนะครับพระสวยคมสมบูรณ์นะครับพี่ดูเนื้อดิพี่นะเนื้อเนี่ยเป็นพระสมเด็จเลยนะครับพี่เนื้อเดียวกับพระสมเด็จเลยนะครับดูนะครับพี่ความเก่าความแห้งนะครับพี่ความเก่าความแห้งความสวยนะครับองค์นี้ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับดูเนื้อหานะครับความเก่าต่างๆอ่าดูมวลสารนะครับดูข้างนะครับพี่สวยสมบูรณ์นะพี่เป็นพิมพ์ รัศมีหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับองค์นี้เอาไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะพี่นะเอาไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะพี่ ต่อมานะเป็นเอ่อ เอ่อรูปหล่อนางกวักนะครับ อันนี้น่าจะเป็นทางสายใต้ไหมพี่ หรือว่าจะเป็นของหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะ ผมไม่แน่ใจนะครับ พี่ๆลองพิจารณาดูที่กันเอาเองนะครับ แต่เป็นพระที่แท้ดูง่ายนะพี่นะ เป็นหล่อแบบนี้ดูง่ายนะพี่ แท้ดูง่ายเลยนะพี่เนี่ยดูดิหล่อโบราณแบบนี้พี่ ผมดูเป็นหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะพี่นะ อ่า แต่เจ้าของเก่าบอกเป็นทางใต้ อันนี้เราก็ไม่รู้นะพี่ อ่าเราก็ไม่รู้นะว่าเป็นที่ไหนกันแน่ แต่องค์นี้เอาเก้าร้อยบาทนะพี่นะ พระเก่าๆจะสวยนะพี่ เอาเก้าร้อยบาท พระเก่าสวยนะพี่ เอาเก้าร้อยพอ <coughs> ต่อมานะเป็นเหรียญเอ่อเหรียญเก่านะครับ เป็นเหรียญเอ่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ อ่าเหรียญเก่านะครับ พระดีปีละสองพันสี่ร้อยกว่าๆนะพี่นะ ห่วงเชื่อมสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ ห่วงเชื่อมสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ แล้วลองมาดูด้านหน้ากันนะครับ แล้วลองมาดูด้านหน้า ความคมสมบูรณ์นะครับพี่ อ่าพระสวยสมบูรณ์นะครับ องค์นี้นะพี่นะ องค์นี้เอาไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ต่อมานะเป็นเอ่อเหรียญปั๊มนะครับ พระพุทธโสธรนะพี่พิมพ์สองหน้านะครับพี่อ่าเป็นเหรียญปั๊มพระพุทธโสธรพิมพ์สองหน้านะครับอ่าพี่ดูนะครับความเก่าความตึงนะครับ ความแน่นนะครับ <coughs> พระเก่านะครับพี่องค์นี้พระเก่าและสวยด้วยพี่ พระเก่าและสวยด้วยนะพี่นะดูดิเป็นพิมพ์สองหน้าพระพุทธโสธรนะครับอ่าจังหวัดฉะเชิงเทรานะพี่นะจังหวัดฉะเชิงเทรานะพี่พระเก่าสวยๆนะพี่อ่าองค์นี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะพี่นะเอาไป หนึ่งพัน บาทนะพี่สวยเก่านะครับเดิมๆเลยพี่ ต่อมานะเป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับอีกหนึ่งองค์นะพี่นะเนื้อตะกั่วนะพี่แล้วดูความเก่านะพี่นะ เนี่ยโอ้โห ไขเขยขึ้นปึกปักแบบนี้เลยนะพี่เนี่ยไขปึกปึกเลยพี่สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ชอบใน เอ่อและศรัทธานะครับในบารมีของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพี่อ่าผมว่าองค์นี้เอาไว้ใช้พุทธคุณได้เลย องค์นี้เอาไว้ใช้พุทธคุณได้เลยนะครับดูเนื้อนะครับดูความเก่า อ่าองค์นี้เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะพี่นะ อ่ะต่อมานะครับรายการต่อมาเป็นรูปหล่อนะครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อเอ่อ หลวงพ่อไป่ป่ะพี่อ่าน่าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไป่ป่ะครับเนี่ยพี่ดูดิรูปหล่อแบบนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ผมว่าน่าจะเป็นเหมือนเหมือนหลวงพ่อไป่วัดกำแพงอะครับพี่เป็นหล่อโบราณน่าเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อไป่วัดกำแพงนะครับเนี่ยพี่ดูดูเนื้อสวยๆนะพี่ เนี่ยพี่ดูดิ สวยๆเลยพี่ สวยเดิมๆนะครับพี่รูปหล่อหลวงพ่อไปนะครับวัดกำแพงนะครับพี่องค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์เอาไป หนึ่งพัน บาทนะพี่นะเอาไป หนึ่งพัน บาทนะพี่ ต่อมานะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับวัดบางกระเบานะพี่นะเป็นเหรียญเนื้อตะกั่วนะครับอ่าเป็นเหรียญเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับพี่อ่าพี่ๆไม่เคยเจอกันแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญเนื้อตะกั่วนะครับพี่ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญเอ่อ เอ่อเนื้อเนื้อฝาบาทหรือว่าเนื้อทองแดงอะไรประมาณนั้นนะครับพี่เออน่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะส่วนใหญ่อันนี้เป็นเหรียญเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับ อ่า งาน ตามท้องสนามไม่มีนะครับพี่แบบนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่มีแน่นอนนะครับอ่างานฝีมือตามท้องสนามนะพี่ไม่มีนะไม่เจออยู่แล้วนะครับพี่อ่าแล้วไม่มีคู่เหมือนนะพี่พระแบบนี้ไม่มีคู่เหมือนนะครับอ่าสำหรับเหรียญนี้นะพี่นะเอาไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเอาไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ต่อมา ต่อมานะเป็นเหรียญเอ่อหลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจานนะครับพี่อ่าเนี่ยพี่ดูนะครับเหรียญเก่าสวยสมบูรณ์ข้างหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับองค์นี้แจกฟรีนะครับพี่องค์นี้แจกฟรีถ้าเข้ามาส่งที่อยู่มาได้เลยนะครับสำหรับ พี่ที่ <coughs> สำหรับพี่ที่เห็นเอ่อเนี่ยที่ผมพูดตอนเนี้ยคนแรกก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับแต่ช้าไม่ได้นะพี่ช้าอดนะครับบอกก่อน ต่อมานะเป็นเหรียญพรมสีหน้าหลวงปู่ดูนะครับวัดสแกนนะครับพี่เหรียญเก่าสวยสมบูรณ์นะครับเหรียญพรมสีหน้านะพี่นะเป็นเหรียญโล่นะพี่เป็นเหรียญรูปทรงโล่นะครับแล้วพี่ดูนะมีจานมือแผ่วๆมีจานมือแผ่วๆสวยๆนะครับพี่เหรียญเก่าสวยสมบูรณ์แบบนี้พี่อ่าเหรียญเก่าสวยสมบูรณ์แบบนี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับเหรียญหลวงปู่ดูเหรียญพรมสีหน้าหลวงปู่ดูนะครับเอาไป หนึ่งพัน บาท อ่ะรายการต่อมานะเป็นเหรียญเอ่อ ปราบห่อนะครับพี่เหรียญปราบห่อนะครับเสด็จพ่อรอห้านะครับพี่เนื้อเงินนะครับพี่เนี่ยเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับสวยๆเลยพี่จุฬาลงกรณ์นะครับบรมราชาธิราชนะครับพี่เป็นเหรียญปราบห่อเนื้อเงินนะครับพี่เนี่ยพี่ดูดิเป็นเงินนะพี่นะอ่ารับประกันแน่นอนเป็นเงินนะครับพี่ไม่ใช่ว่าเอ้ยไอ้ไอ้ห่าเองไปเอาอะไรมาให้พี่เนี่ย อ่ะดูนะครับดูโค้ดนะพี่โค้ดคมๆเลยพี่ สวยๆแบบนี้เลยครับเหรียญนี้ผมขอ สองพัน บาทนะครับพี่เหรียญป่าพ่อเสด็จพ่อรอห้านะพี่ขอ สองพัน บาทนะครับ อ่ะต่อมานะครับเป็นพระหลวงพ่อปานนะพี่นะน่าจะออกกุวัดคูสรอดป่ะพี่อ่าน่าจะออกกุวัดคูสรอดนะครับเนี่ยขาวๆเนื้อขาวๆสวยๆนะพี่นะอ่าพี่พี่ท่านไหนยังไม่มีนะยังไม่มีนะพี่อ่าเป็นพิมพ์ไก่หางพวงป่ะพี่อ่าน่าจะเป็นพิมพ์ไก่หางพวงนะออกแบบกุวัดคูสรอดนะพี่นะเนื้อขาวๆสวยๆแบบนี้พี่อ่า <coughs> องค์นี้เอาไป แปดร้อยบาท เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะเอาไปแปดร้อยมาก่อนได้ก่อนนะครับต่อมานะเป็นพระขุนแผนเคลือบนะครับจังหวัดอยุธยานะครับพี่อ่ากุวัดใหญ่ชัยมงคลนะพี่ดูความเก่าเลยเนี่ยดูรอยแตกดานนะครับพี่ดูรอยแตกดานนะครับเนี่ยสวยเลยนะครับพี่รอยแตกดานสวยๆเลยพี่เนี่ยองค์นี้ถือว่ามีเสน่ห์นะพระมีมนต์เสน่ห์มากอยู่ในองค์พระอยู่แล้วอ่ะและอยู่ในตลับพุกหนึ่งใบเอาไว้ใช้หรือว่าไว้ฝากญาติผู้ใหญ่ก็ย่อมดีนะครับย่อมดีสำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้เอาไปในราคาพิเศษนะครับพี่เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับเอาไปเก้าร้อยบาท อ่าต่อมานะเป็นพระหลวงปู่ทวดนะพี่นะเป็นเบตงนะพี่เลขโค้ดหนึ่งศูนย์สองหนึ่งนะพี่หนึ่งศูนย์สองหนึ่งแบบนี้นะพี่นะดูนะครับความเก่านะครับพี่หล่อโบราณนะครับเนื้อนวะนะครับพี่หล่อโบราณเนื้อนวะแล้วมีค่าแปะทองด้วยพี่ มีการแปะทองมาที่องค์พระด้วยนะครับอ่ามีการแปะทองมาที่องค์พระด้วยองค์นี้เอา หนึ่งพัน บาทพอพี่อ่ารูปหล่อหลวงปู่ทวด <coughs> เบตงนะครับเอา หนึ่งพัน บาท ต่อมานะเป็นเอ่อหลวงปู่ทวดนะพิมพ์ใหญ่นะครับพี่โอ้ขออภัยครับขออภัย เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ อ่าเป็นเนื้อว่านนะครับสองสี่เก้าเจ็ดนะครับพี่สองสี่เก้าเจ็ดนะครับดูนะครับพี่เนื้อเก่านะครับราไขเนี่ยขึ้นเลยนะพี่นะไขเนี่ยไขในเนื้อพระเนี่ยที่ขึ้นเลยนะพี่นะแล้วดูใบหน้าใบตา ติดชัดสมบูรณ์นะพี่ติดชัดสมบูรณ์พระสวยสมบูรณ์อีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้ทักก่อนได้ก่อนนะครับพี่ทักก่อนได้ก่อนเอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ดหลวงปู่โต๊ะเอ้ยขออภัยเบอร์ไปใหญ่พี่หลวงปู่ทวด ต่อมานะเป็นเหรียญเจริญพรร่างนะครับหลวงปู่ทิมนะครับปีเอ่อหนึ่งเจ็ดนะครับพี่อายุเก้าสิบห้าปีนะครับเหรียญเนื้อทองแดงนะครับพี่เหรียญเนื้อทองแดงนะครับเหรียญนี้เอาไป หนึ่งพัน พอนะพี่นะ เอาไป หนึ่งพัน พอนะพี่เหรียญนี้ขาดทุนนะครับ เหรียญนี้ขาดทุนนะพี่เอาไป หนึ่งพัน ทวนทวนพอครับพี่อ่าสองห้าหนึ่งเจ็ดแบบนี้นะพี่นะสองห้าหนึ่งเจ็ดแบบนี้นะครับหลวงปู่ทิมอายุเก้าสิบห้าปีนะครับอ่าเอาไป หนึ่งพัน ถ้วนนะพี่นะมาก่อนเอาไป ต่อมานะเป็นเหรียญหลวงพ่อบ่ายนะวัดช่องลมนะพี่สองสี่หกหนึ่งเหรียญเก่านะครับเหรียญเก่าสวยนะครับพี่อ่าไม่แน่ใจว่าพี่ๆไม่สนใจกันเหรอ แบบนี้พี่ไม่สนใจกันเหรอครับเหรียญเก่านะพี่เหรียญเก่าสวยๆนะพี่หลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะพี่อ่าเหรียญนี้เอาไป หนึ่งพัน สองร้อย บาทนะครับพี่เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาท เอารายการสุดท้ายนะครับรายการสุดท้ายอ่าเป็นพระสมเด็จนะครับวัดสะตือนะครับอำเภอท่าเรือจังหวัดอยุธยานะครับพี่เป็นพระแท้นะครับพี่เป็นพระแท้นะครับเนี่ย <coughs> เขียนว่าวัดสะตือนะครับพี่วัดสะตือนะพี่ดูนะครับความเก่านะครับพี่ดูเนี่ยพระแท้แน่นอนแบบนี้ดูง่ายๆเอาไว้ศึกษาดูเนื้อนะครับเอาไว้ศึกษาดูเนื้อหรือว่าเอาไว้ฝากญาติผู้ใหญ่ก็ดีนะครับพี่แบบนี้ก็ดีนะครับพระสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่อ่าสำหรับองค์นี้นะพี่นะเอาไปแปดร้อยบาทนะครับสมเด็จวัดสะตือนะครับพี่เอาไปแปดร้อยบาทพระเก่าสวยเดิมๆนะครับยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพี่สวัสดีครับ